ดูสิเนี่ย โอ้โห ลูกชาย เออ เอาต่อต่อเลย
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณที่มีความรักความเมตตาต่อมิ่งและครอบครัวนะครับ ของฝากจากคุณพี่วิโรจน์นะครับ ครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในมีอะไรกัน โอ้กาแฟ ครับรสชาติใหม่ครับนี้หญ้าหวานน้ำตาลแทนน้ำตาลครับ มีกระดิ่งให้มิ่งด้วยครับ ขอบคุณครับผม ของโปรดครับของโปรดครับของโปรด แล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะครับ แล้วก็ขนมเด็กๆนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณพี่วิโรจน์ครับ ขอบพระคุณที่มีความรักความเมตตาต่อครอบครัวมิ่งนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ให้แต่มีความสุขความเจริญครับ เจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนครับ ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้วันพิเศษนะคะ ครอบครัวเราได้จัดบุฟเฟ่โต๊ะจีนผลไม้ให้แม่กับลูกค่ะ วันนี้ ครบรอบมิ่งน้อยแปดเดือนค่ะ
มาเลยมามานี่นี่
ขอบพระคุณคุณแม่เล็กนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ใจดีค่ะ จากอเมริกานะคะ ที่ได้มีความรักความเมตตา ให้กับพังหางดีแล้วก็พายน้อยมิ่งมงคลค่ะ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อยู่กับพวกเราชาวช้างตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะนี่ ก็ยังเหลืออีกเยอะ เดี๋ยว ก็จะให้กินเรื่อยๆนะคะ
เจ้าพี่เลยเจ้าไปอยู่มันเดี๋ยวมันมาเอง
มะพร้าวถอดเสื้อ อันนี้ก็ยังยังเหลืออยู่เยอะอีกเนาะ
นี่เยอะครับ
ยังเหลือเยอะค่ะ เอาให้คุณแม่
นี่เอาไว้ น้องมิ่งอ่อนๆอ่อนๆไว้น้องมิ่ง
อืม เอาไว้ให้ลูกมิ่งกินด้วย
เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว ดูสิเนี่ยโอ้โหลูกชาย เออ ขอบคุณความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี อ่าต่างแดนนะคะ คุณแม่เล็ก จากอเมริกาค่ะ ให้อั่งเปา แม่หางดีแล้วก็น้องมิ่งนะคะ เอาเต็มที่เลยค่ะ
นี่ต้องก๊อกเรื่องก๊อกเรื่อง
ขอบพระคุณ
มาเซ่ไหม
แม่วันนาด้วยนะคะคุณแม่วันนาทองสุข
วัดไว้
สำหรับแตงโม หนึ่งคันรถใหญ่นะคะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ตรงนี้ เออมาแล้วเห็นเขาเด็กเก่าเนี่ย
แซ่บบ่มิ่งอุ้ยพุ่นน่ะ
เฮ้ยกินข้าวกินข้าวไข่
อืมมะพร้าวมะพร้าวมาให้ลูกมิ่งกินด้วย
นี่ไง เสียงมั้ยเสียง เสียงคนเสียง เสียงคนเสียง เสียง
คุณแม่ขอบคุณค่าก่อน
ให้ข้าก่อน
เสียง
อืม
เอาต่อต่อเลย <laughs> ระวังกัดมือเด้อ สูงโอ้ยคุณแม่มันจะเหียด้านั่น
มึงบอกมึงจับอยู่เนาะเอาเงี้ย
โอ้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 
ให้ดู
เออ ทีแรกคิดว่ามิ่งจะไม่ถึงโต๊ะนะนี่โอ้ยเข้าใจผิดตัวนี้แม่ ที่ไหนได้อ่ะชิลมากเลยนี่ผ่านสบาย เป็นปาร์ตี้เล็กๆนะคะ บุฟเฟ่ผลไม้
ได้ครับ สวัสดีครับ เมื่อคืน เมื่อคืนพ่อเปาได้กินมะพร้าวไหมน้ำมะพร้าวไหม ไม่กินเลย โอ้พวกวันนี้พวกวันกินสองสอง
สองทลาย
สองสองลูกฮะ
สองทลาย
สองทลาย
<laughs>
เอาไม่อยู่เลย ทั้งคืน
ลูกขี่ลูกเงียว
ลุกเหี้ยลุกเหี้ย
<laughs> ลูกขี่ลูกเงียวเบิดขึ้นว้าย เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ด่าสร้าง
ยังไงวะ
ดูมิ่งน้อยสิคะน่ะ
เราจะวาดลายนิ่งครับ
โอ้ เป็นบ่าวแล้วเป็นหนุ่มแล้วเป็นบ่าวหรอครับ สุขสันต์วันครบรอบน้องมิ่งนะคะแปดเดือนค่ะ วันพิเศษวันดีๆค่ะ ขอบคุณคุณแม่หางดีนะคะ คุณแม่คนสวยคุณแม่ใจดีของน้องมิ่งค่ะ
นะ ทั้งคืนครับเมื่อคืน <laughs>
โอ้โห พ่อเปา พ่อเปาเขียนอะไรนั่นโอ้ยเขียนกับเขียนงามๆเนี่ยเป็นอย่างเนาะ
เมื่อกี้หนังมันหัวเข่าแหมได้เขียนยาก เต็มสีเต็มสีมามาพี่มาพี่พี่ พี่
เขียนคิ้วให้มิ่งด้วยพ่อเปาเขียนคิ้วให้แม่หางดีด้วยพ่ออ้วนเขียนให้ลูกมิ่ง นะมาเบิ่งคิ้วเด้อค่ะเด้อบัดนี้
เดี๋ยวหาเก้าอี้กันที่เนี่ย
เจ้าเห็นอย่างโป๋พ่อเห็นอย่าง พ่อผมเห็นอย่าง
<laughs>
พ่อปอพาผมทำอะไรเนี่ย ผมอุตส่าห์ว่าจะแต่งหน้าให้สวยๆเอ๊ะ
เอาเขียนคิ้วให้ลูกแน่เบิ้ง
ผมไล่ไพ่ของเขา
เอากัน เอาอันนี้แหละดีแล้ว เอา
ระหว่างที่ ดูแม่กับลูก กินผลไม้นะคะก็เราก็จะมีไฮไลท์นี่ คันรายการ เติมคิ้วเขียนคิ้วให้แม่กับลูกค่ะ <laughs> เอา เขียนให้ดีๆรอๆเด้อ
นั่นโอ้โหแล้วกูแม่งเขาอะ นี่มีคาตบัตรบ่เนี่ย
<laughs> โอ้ยเนาะ เฮ็ดให้ลูกคือแท้พุ่นน่ะ ครบรอบแปดเดือน
ว่าถนนพ่อ เสร็จแล้ว เขียนคิ้วให้
เอา <laughs> คิ้วสมัยเก่าเด้นี่คิ้วน้อยๆยาวๆนี่
ร้านจ้างเป่า เอา
สมัยนี้น่ะเขาเขียนใหญ่ๆนะพ่อเปาคิ้วสมัยนี้นั่นโอ้ยเจ้าคือเฮ็ดโบราณแท้
คืออะไร เขาว่าวันน่ะ ดูคิ้วครับ
กับพี่อุ้ย <laughs> อย่าบอกเลย
แล้วกินแบบแซ่บ
คุณแม่ฟินมากเลยนะคะนี่
ขอบตาด้วยหางดี
ขอบตาสีเหลืองสีเขียว
เอามากระดาษจะเอา เอา
เอา
เอา เอา
โต๊ะจีนที่บ้านครับ
มา ตามมาตาม
แบบเล็กๆแซ่บดีเลย
ตาม ตามก่อน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ตาม ตาม
ดูมิ่งน้อยกินโต๊ะจีนครับไม่ยอมไปไหนเลย
เออ นิ่งแห้งว่ะ ลูกมิ่งนิ่งมากเลยนะคะนี่
จะบ้าอะไรกันอย่าง
รอบแปดเดือนนะครับ
เออ ไหนเขียนเสร็จหรือยัง เอามาเขียนข้างนี้น้ำ
คิวไหม
เอามาเขียนข้างนี้ด้วย
โอ้ยนี่เอามันจะขึ้นเลย
นอนดึกนอนดึกนอนดึก
<laughs> ดูดูคิ้วคุณแม่นะคะ คิ้วแบบนี้คิ้วสมัยเก่าดอกเพิ่นเขียนเส้นเดียวหน่อยๆยาวๆนี่
ไม่ยอมไปไหนเลยครับ
โอ้ยเนาะ
สักคิวครับมหาเฮงครับผม สักคิวมหาเฮง
อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน
แล้ว
ให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
ยอมไปไหนเลยครับ นั่งนิ่งเลย
เฮ็ดตัวตีบตัวเดียวก็จ่อยเนาะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดค่ะ
อ้วน
ขอบคุณพ่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ดูครับอร่อยมิ่งมิ่งบอกอร่อยไม่อร่อยไม่ยอมไปไหนนะครับ
ที่มีแต่ความรักความเมตตา
ไม่ไปไหนทั้งนั้น
ขอบตา
ให้พายน้อยมิ่งมงคลคุณแม่หางดี
เดี๋ยวปัด
และ
แค่อายเอ้ยเอ้ยก็เอ้ยก็เทียบ
พวกเรา ในครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ขอบตาไปลูกขอบตาไป ดูครับไม่ยอมไปไหนเลย นิ่งมาก
อยู่กับพวกเราชาวช้างตลอดไปค่ะ
ดูผลไม้ครับ แคนตาลูป มันแก้วกล้วย
แล้วมาพบกันใหม่นะคะ
บัว
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
อ้อย แตงโมมานี่แตงโมนะ บักข้าวอีก